ขัวข้ามห้วยเข้าไปบ้านนากอกเมืองมหาไซแขวงคำม่วน โอ้โหพี่น้อง ขัวสูงขนาดเลยครับแต่ว่าน้ำเสียใสเลย ธรรมชาติลำธารที่เมืองมหาไซครับพี่น้องข้างล่างก็จะมีงัวควายของชาวบ้านปล่อยตามธรรมชาติเลยครับ บรรยากาศพี่น้อง ชนบทระหว่างทางที่เมืองมหาไซครับสวยงามหลายหมู่บ้านที่ผมเคยมาช่วยน้ำท่วมในช่วงหน้าฝนประมาณปี สองพันสิบเจ็ด ครับพี่น้อง น้ำใสขนาดเลยครับบูรกูลระหว่างทางครับบ้านนากอกในเมืองมหาไซแขวงคำม่วนครับ หมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านอยู่ริมภูเขาเลยพี่น้อง อยู่ห่างจากทางหลวงทางลักประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ สวนผักครับคามักถั่ว ช่วงนี้ชาวบ้านพากันไปรับจ้างปลูกมันต้นหมดเลยพี่น้องเฮ็ดให้บรรยากาศในหมู่บ้านนี่เงียบขนาด โอ้ขายอย่างน้อนี่ สบายดี อันนี้ขายอย่างน้ออันนี้
โอ้ยเราขายอาหารการกิน
ซิมเนี่ยบ่แค่มันแซ่บสิซื้อซอยนะ
กินบ่ได้มันเป็นดิบ <laughs> อาหารดิบ
ดิบว่า น้องสาวนี่ซื้ออย่างน้ออันนี้เฮ็ดว่าเนาะโอ้หนังเข้มก็มีแม่นี่แม่
มักเล่น
หนังเข้มพี่น้องอันนี้บ้านนากอกในเนาะอันนี้เนาะ
โดยแม่เรา
โดย อันนั้นมันยังไม่คาในมือนะ
อันนี้เลือด
โอ้สิ้นก็มีเนาะ
อันนี้ชิ้นกล้วย
สิ้นควายพี่น้องสิ้นควายอันนี้ขายลูกไหนไหมค้าชิ้นนะ
อันนี้โลแสนเศร้า
ลูกละแสนซาวเนาะแม่ค้าขายสิ้นควายสัญจรพี่น้องมาฮอดบ้านนากอกในพี่น้องเลยแม่ค้ามาจากบ้านไหนเนาะอันนี้ฮะ
มาส่งถึงที่
รถขายสิ้นควายครับมาถึง บริการถึงที่เลยพี่น้อง ลูกละแสนซาวเนาะ
แม่นแหละโลละแสนเศร้า
พอละเอียดมันจะนี้เลยเดินทีมัน เน้นเพิ่มเป็นเรื่อง
ซอยจุไหมค้า
อย่าซอยแม่ค้าได้ซอยชีสได้อยู่
ซอยสิ้นควายพุ่นเลยแม่ค้าปรุงสู้กินแหละเนาะ
ซอยจุแม่ค้าเปล่าโอ้ย
<laughs> โดย <laughs> กระปุ้นก็มีขายเนาะ
แม่นขายของกินทุกมื้อ
โดย อันนี้มาแต่บ้านไหนแม่ค้านี่นะ
แม่ค้าอายุมาแต่ละคก
ละคุกเนาะถ้าแขกคุณเนาะมาไก่เนาะ
แม่นละ บ่ได้ละคกมหาไซได้
หาไส้เนาะ ทางขายเนื้อครับเนื้อควายเลือดควายแล้วก็มีกระปุ้นครับพี่น้อง
ขอบคุณ
ช่วงนี้มันต้นที่ประเทศลาวนี่เป็นราคาได้ครับ บรรยากาศหมู่บ้านครับ อยู่ริมภูเขาเลยครับ ค่ำมาเนี่ยอากาศก็จะเย็นแฮงพี่น้องหมู่บ้านนี้นะ บรรยากาศยังเป็นแบบบ้านๆอยู่เลยครับ บ้านนากอกในเมืองมหาไซแขวงคำม่วนเป็นหมู่บ้านอยู่กันแบบเรียบง่ายครับ ส่วนหลายชาวบ้านก็พากันเลี้ยงงัวพี่น้องตามตารางเงินนะนะ ก็ปล่อยให้งัวไปกินหญ้าตามอิสระเลยครับ เพิ่นสร้างเรือนอยู่เทิงโพนเลยครับพี่น้อง บรรยากาศเงียบขนาดเลยครับ <laughs>
นั้นมันเอาเราสาว
สบายดีแม่เฒ่าเฮ็ดหยังกันเนาะ
เจ้าสบายดีลูกเอ้ย
เฮ็ดหยังเนาะแม่เฒ่าอันนี้
เออ
เฮ็ดหยังเนาะนี่
บ่ได้เฮ็ดหยังให้ลูกให้หลานหาบ่เฮาเออ
บ่ นึกว่าพากันนั่งซุ่มกินบักเพชรบ่แม่นเนาะ <laughs>
เออ กินเพชรกับแม่
ลูกหลานมาเนาะหลายคนเนาะ
เออ
สบายดีแซ่บบ่
แซ่บมันนะไอ แซ่บ
บรรยากาศหมู่บ้านนากอกในเนาะอันนี้เนาะ
โดยโดย
ผมเคยมาซอยน้ำท่วมสมัยปีเขื่อนแตกลาวใต้หั่นนะ
เออ
ขี่เรือมาซอยแถวนี้แหละนี่
เออแม่นเลย
มายามเบิ่งว่าอาสุดเป็นจังไดหั่นนะ
เออมีกันแม่
เดี๋ยวนี้มันเซาท่วมแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เออยังมันมันทันฮอดกำหนดมัน
อ๋อโดย
เออ
อยู่กันจักคนแม่หลังนี้หั่นนะ
ผู้เดียวเมะนี่แหละพวกบัญชีซ้ำลูกเอ้ยอยู่ผู้เดียวลูกหลานแต่กับบ้านมาดินนำเลย
อ๋อโดยโดย โดย
ฉันก็เฮือนแบบนี้
อันนี้แม่ลูกหลานเนาะ
เออ
สบายดีผู้สาวบ้านนากอก
เออแม่นะสบายดีวะนะ
<laughs> สบายดีบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
เออบายบายเพื่อนนะบายบายวะนะ เลิกเอาไปช่วยเอง เอาช่วยช่วยเอง
น้องสาวซื้ออย่างเนาะน้องสาวนี่ ฮะ
สาธุม
ฮะยังโสดวะยังโสดเนาะ
ทุมลา
สิหาโพไทยให้เด้อใจมาหาเด้อ
เอาผู้ไทยเนาะนะ
เออ
อย่ามาตัดพูด
หมู่บ้านนี้มีลำธารทางเข้าหมู่บ้านเลยครับพี่น้อง
เงาข้างกายคือเพื่อนเดิน อุปสรรคนานาไม่หวั่นไหว พงไพรกว้างใหญ่ไพศาล ตระการตาแท้และเหมาะสม ลิบลิ่วทิวเขาหมอกพรม รื่นรมงามตาเพลินใจลืมทุกทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ไฟ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงอ่อนทัว กลางคืนฉันนอนดูดาว ตื่นเช้าชมทะเลหมอก สายรุ้งอยู่บนท้องฟ้า งามตาสุดขอบฟ้าไกล ชื่นใจแสนสุขอุรา จิบชาฟังเสียงเรไร เวลาหมุนผ่านเลยไป แต่ใจไม่เคย
แม่น้ำเซบั้งไฟที่เมืองมหาไซครับแม่น้ำสายใหญ่เลยครับ
ลืม โยนทิ้ง
ไหลลงสู่แม่น้ำโขงตรงข้ามกับอำเภอธาตุพนมจังหวัด
ปล่อยวาง
นครพนมครับ บรรยากาศระหว่างการเดินทางมาเที่ยวชมธรรมชาติ
เติมแรงพลัง
ที่แขวงคำม่วนครับนี่คือสะพาน
ดังฝันที่ใฝ่
ข้ามไปทาง เมืองไซบัวทองแล้วก็ไปทางถ้ำเซบั้งไฟซึ่งเป็นถ้ำ
สุขใจ กับการเดินทาง
น้ำร้อนขนาดใหญ่ที่แขวงคำม่วนครับ
โยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์